สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็เป็นการเรียนการสอนวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะวันนี้เราอยู่ในสาระที่สี่นะคะสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะอยู่ในหน่วยของเครื่องมือเครื่องใช้นั่นเองค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะและเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสามสิบนะคะวันนี้คุณครูเนี่ยก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ วันนี้ในแบบฝึกหัดนะคะครูพิตาลจะมาสอนเด็กๆเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆกากบาททับภาพนะคะที่เป็นการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะโดยที่จะให้เปรียบเทียบภาพนะคะสองภาพไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะภาพที่หนึ่งเป็นภาพของเก็บของเล่นไว้บนชั้นนะคะแล้วภาพด้านหลังก็จะเป็นภาพเด็กเนี่ยเตะของเล่นกระจุยกระจายหมดเลยภาพไหนเป็นการดูแลรักษาคะลูกลูกกากบาททับเลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะภาพที่สองข้อที่สองนะคะ มีเด็กคนนึงนะคะ นำกรรไกรเนี่ยมาหยอกล้อกันนะคะแล้วก็ภาพด้านหลังนะคะ เป็นภาพของคุณพ่อกำลังซ่อมพัดลมนะคะปัดกวาดเช็ดถูพัดลมให้สะอาดแล้วก็สามารถใช้งานได้นานนะคะภาพไหนเป็นการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้คะ อ่าเป็นภาพของคุณพ่อใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นกากบาททับได้เลยค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนแรกเนี่ยเขากำลังซ่อมของเล่นนะคะที่มันล้อมันหลุดนะคะมันพังเราก็ซ่อมเอากาวมาทาเพื่อที่จะสามารถเนี่ยเล่นต่อได้อีกนะคะแล้วภาพด้านหลังเป็นภาพของเด็กผู้ชายเวลารับประทานอะไรก็จะทิ้งของไว้ที่พื้น นะคะไม่รักษาความสะอาดนะคะภาพไหนเป็นการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้คะ อ่าเป็นภาพด้านหน้าใช่ไหมคะเด็กซ่อมของเล่นเพราะฉะนั้นลูกกากบาทได้เลยค่ะหลังจากที่กากบาทเสร็จแล้วให้ลูกระบายสีภาพและเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ และพวกครูพิตาลใหม่นะคะในวันจันทร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ